สวัสดีค่ะ แอฟทักษอรรวมซีนน้ำตาไหลในละครสงครามสมรส เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวมากความสามารถสำหรับแอฟทักษอรที่ไม่ว่าจะได้รับบทบาทไหนก็เอาอยู่เข้าถึงอารมณ์สุดๆ อย่างตอนนี้แอฟก็กำลังมีละครเรื่องสงครามสมรส บอกเลยว่าเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดแอฟก็ได้รวบรวมซีนซึ้งน้ำตาไหล ในละครสงครามสมรส EP ล่าสุดมาให้ได้ชมกัน บอกเลยว่าสุดจริง เพราะว่าแอฟถึงขนาดขอชื่นชมแม่บ้านทุกๆคนเลย โดยแอฟโพสต์ภาพพร้อมลงแคปชั่นว่า พี่สันชอบพูดว่าโถชีวิตอีบัว ขอรีวิวชีวิตอีบัวในสงครามสมรส EP 6 กันค่ะ ขอยกให้แม่บ้านทุกๆคนผู้อยู่เบื้องหลังความสุขความสำเร็จของคุณสามีและลูก ขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ มนุษย์แม่ มนุษย์เมีย สงครามสมรส การเป็นแม่บ้านบอกเลยค่ะว่าไม่ง่ายเลยจริงๆ เพราะว่านอกจากจะดูแลสามีและดูแลลูกแล้ว ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบ ไหนจะเรื่องงานบ้าน ทั้งซักผ้า ล้างจาน ทำกับข้าว กวาดบ้านถูบ้าน อยู่บ้านก็จริง แต่ว่าไม่ได้สบายอย่างที่คิด เพราะมีหลายอย่างที่ต้องทำ แอฟถ่ายทอดบทนี้ออกมาได้ดีมากๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ